สวยบ่คะสวยบ่คะสวยบ่คะ <laughs> สวัสดีพี่น้องที่กำลังรับชมช่องของตุ๊บตับไก่ทองนะตอนนี้นะคะ มื้อนี้กับเช่นเดิมพี่น้องคะอยู่หลังเวทีวันนี้ทำการแสดงอยู่ที่ อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นจ้า พี่น้องอยากให้ถ่ายคลิปแบบไหนคอมเมนต์เข้ามาด้วยพี่น้องค่ะช่วงนี้กำลังเริ่มถ่ายคลิปแล้วกำลังมี feel กำลังขยันกำลังถ่ายคลิปพี่น้องค่ะเดี๋ยวมื้อนี้สิพาไปเบิ่งนางเอกแต้วนะคะเบิ่งนางเอกแต้วเพราะว่าสองมือมันนี่บ่เห็นเพิ่นเกล้าผม บ่เห็นเพิ่นเฮ็ดผมสูงๆเนื่องจากกรณีใดตุ๊บตับนี่สงสัยคือกันว่าเพิ่นเป็นหยังคือบ่เฮ็ดเดี๋ยวจะพาไปถามเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งนะคะ นี่นะคะ เอานางเอกแกนไปใส่ อ๋อนางเอกแกนไปเฮ็ดหยังอยู่หั่น <laughs> ปีใหม่เคมิกานะคะ นางเอกแต้วสุกัญญาค่ะ มื้อนี้ถ่ายคอนเทนต์ ว่า นางเอกแต้วคือบ่รวบผมสั่นสองมือแล้วสั่นเพิ่นว่า ชี้แจงแน่
แต้วอัน หมอนที่เคยใส่ซูเทือน่ะ มันพัง
มันพัง
ก็เลยเอาไปซ่อม ก็เลยได้ยืมของพี่หน่อย
ยืมของพี่หน่อย
ใส่ประมาณ 3-4 มื้อแล้วของพี่หน่อยน่ะมันหนักแค่
มันใหญ่มาก
มันใหญ่มันไม่ใหญ่แต่มันหนักมันหนักอ่ะมันแน่นแล้วมันหนักมันนี่ใส่ไปมันนี่ มันหนักแล้วมันโกนหัวแล้วหัวบวม หัวบวมแบบเป็นห้อยหมอนว่างเลยอ่ะออก
ปวดไหม
เป็นบุบปวด
ปวด
ก็เลยแบบมันใส่บ่ได้อ่ะเอาอันใหม่มาใส่กะ มันไปถึงหมองเก่าห้อยเก่ามันแหมมันไปทับ
ก็เลยให้มันเศร้าก่อน
แม่ก็เลยให้มันเศร้าก่อนก็เลยได้เฮ็ดทรงนี้ต้องขออภัยหลายๆสำหรับแบบบ่ถึงใจไผหรือว่าแบบว่าบ่อลังการหรือว่าบ่สวยงามต้องขออภัยค่ะต้องขออภัยหลายๆเดี๋ยวให้มันเศร้าก่อนแล้วสิกลับไป สวยงาม
อลังการคือเก่าจริงแต่ทรงนี้ก็น่ารักนะ
ทรงนี้ไปก่อนเพราะว่า
แบบเรียบๆง่ายๆหัวใจบ้าน
ๆเพราะว่า มันปวดอีหลีพี่น้องมันปวดแห้งมันเป็นแบบเป็นบุ๊บเลยอ่ะบุ๊บรูปบุ๊บเป็นห้อยหมอนเลย
พี่น้องก็จะได้เห็นแบบหลายๆทรง สมัยตะกี้ก็เห็นไอ้แต้วรวบตึงเนี่ยสมัย4-5 ปีขึ้นหลังเวลาอยู่บ้านพ้นช่วงเตยล่าเสียนพี่แต้วรวบตึง ก็ใส่
มื้อนี้รวบตึงก็ยากเพราะว่าพ่ออยากให้แบบมีความอลังการจักหน่อย
พ่อก็ซีเรียสอยู่น้ำทรงผมเนาะ
พ่ออยากให้แบบใส่ออกไปแล้วมันอลังการงาม
สวยงาม ก็ถามกันอยู่ว่าอันพ่อเพิ่นว่าบ่หืออันพี่แต้วแล้วรวบตึงซั่นว่า ก็เลยข้อยก็เลยถามเจ้ามือบ้านนี่เด้ว่าพี่แต้วเป็นอะไรทำไมถึงได้รวบตึงกันเนาะ
แม่มันหัวมันบวมหัวบวมเลย
ค่ะ
เป็นรอยแบบรอยห้อยหมอนอ่ะเป็นบุ๊บลงไปเลยอ่ะ
นางเอกคนนี้เต็มที่ตลอดค่ะทุกคนค่ะแต่ด้วยกรณีที่แบบว่า ผมหัวบุบนะคะพี่น้องค่ะ
บ่ไหวอีหลีบ่ไหวจนแบบปวดจนตาลอยอ่ะปวดแบบมัน เจ็บแฮงก็เลยได้ลงมาแกะ ก็เลยเฮ็ดทรงนี้ค่ะพี่น้อง
พี่น้องส่วงแล้วเนาะพี่น้องค่ะ
อีก 2-3 มื้อจังสิได้ เดี๋ยวให้มันเซาอะค่ะพี่น้อง
ก็จะกลับมางามคือเก่าติ
กลับมางาม
โอเค
กลับมาเฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งคือเก่า ทรงตั้งหมอนคือเก่านะคะ ขอโทษขออภัยหลายๆ ค่ะ
เอาให้นางเอกแต้วแต่งตัวเพื่อออกฉากต่อไปครับพี่น้องค่ะ ออกฉากเบิดคืนพี่น้อง ลิโตลิโตนพี่น้องค่ะ